กันนี้ก็ขอเชิญท่านได้รับฟังจากศิลปินแห่งชาติทั้งสองท่าน พร้อมกับลูกศิษย์เพิ่นเบิด หมอแคนติ่ง อันนี้ก็ลูกศิษย์นี่ อาคม ทับถนน ลูกศิษย์วงโปงลาง เชิญ เชิญเลยครับ
โอ้ย บุญครูทองใส ทับถนน เสี่ยวหักเบิดประเพณี โดนเสียมาฮอดวาง ดวงดวงดวงวิญญาณลอยจากร่างไปสู่วังสัน โอ้ สู่สวรรค์แสนลำพันแสนอาลัย ไปน้อง โอ้ย มาบัดนี้นมัสการกับก้องเจ้าคุณทานทั้งหลวงตา พระเถรานุเถระ พระเถรแน่น้อย กับเสตาพระเขาคอยผู้ทรงศีลจดจ่อ กราบขมาดังแม่พ่อ เมิดสู่คนสู่นาผู้มาร่วมส่งสการ กำหนดการมื้อนี้ท่านบำเพ็ญแก่การกุศล ฌาปนกิจศพ คุณพ่อครูทองใส ทับถนนเฮาไปแล้ว บาดนี้โพธิ์ไชยแก้วของลูกหลานได้สนห่ม บาดนี้โพธิ์ไชยแก้วของลูกศิษย์ได้สนห่ม พ่อครูทองใสเปรียบคือโพธิ์ใหญ่ล้มที่ขาวแก้วพระอวยลาง ลูกหลานเอ๋ย เป็นตำนานแล้วมื้อนี้ มื้อเพ็ญสันหนึ่ง แล้วแม่ป้าของคนภาคอีสานสูง พ่อครูทองใส ทับถนนของเฮาเพิ่นจากไกลลาแล้ว ในคราวนี้มีทั้งศิษย์หัวแก้ว ศิษย์หัวแหวนได้ยินข่าว แตกยาวยาว บีบอาลัยส่งเข้ามาฮ้องเจ้าดอกดังงาม เห็นกันหมดสู่นา ศิษย์น้อยใหญ่นั้นมาหมด มาแสดงความอาลัย มาแสดงความเสียใจนำพ่อครูเด้อทองใสทาอัน มาจากหลายจังหวัดนั้น มาอาลัยพ่อครูทานสาเจ้า สาเจ้า มา พ่อเสละถึงบ้านหลอมล้นอังสู่คืน พ่อครูทองใส ทับถนน พ่อหักไปบ่ฟื้น พ่อไปย่างบ่มีกลับแล้ว พ่อทองใสหลับไปเลย ตื่นขึ้นมาบ่มีใด ปิดตำนานไปแล้ว เหลือเสียงพิณนั้นยังอยู่ สะโนเจ้า สะโนเจ้า เดชยามใดไผกะฮู้เสียงพิณเจ้าอีพ่อใส บุญบ้านใดนั้นพี่น้องได้ไปแห่งานแสดง มักแฮงหลายเสียงพิณอีพ่อครูทองใสเจ้า ลายลำเพลิน ลายลำเตย ลายผู้ไทย ลายตังหลาย ลายลำกลอน โอ้ย โอ้ย ลายปูปลาลาดนั้นพี่น้องเสียงดังก้องอยู่ใสหู ส่วนรางวัลเกียรติบัตร ส่วนรางวัลเกียรติคุณบอกให้ฮู้ เสิร์ชสู้แห่งดอกความดี จากทุกๆสถาบันได้รับมารางวัลเยี่ยม พ่อกับแม่เฮา โอ้ย โอ้ย ราชทานลงมาให้ จากเหนือหัวของพระไตรฟ้า จากสมเด็จพระโนฟ้าส่งมาให้ราชทาน ยกตัวอย่างรางวัลมรดกอีสาน นี่ละท่านพร้อมพำผู้ภูมิปัญญาไทยพุ่งแล้ว พ่อทองใส ทับถนนได้รับมาละเมิดแล้ว จากมหาวิทยาลัยของ มข. พุ้นเด้อแก้ว หลายสถาบันมอบให้เพิ่นสะโนเจ้า คนบ่งามความดี สอนพิณให้ลูกเต้าสืบสานไว้ให้อยู่นาน ในมื้อนี้ละท่านสิ้นบุญเพิ่นบ่มีเห็น พ่อครูทองใสเป็นโพธิ์เงิน พ่อครูทองใสเป็นโพธิ์ทอง ดอกคงดีกว่ากัน ข้าเป็นคนน้องยันเทียละข้าเลี้ยงลูกใหญ่ ศิษย์ทุกคนเต็มห้องโพ ศิษย์ทุกคนเต็มห้องใส เลี้ยงหลานลูกเต้าให้เป็นเฒ่าก็พองาม ลูกสามคนแม่พ่อสร้างเลี้ยงต่อจนสำเร็จ ได้มีการงานแห่งลูกสู่คนกระสมดาม ประดุจฟังเมืองน้ำใสงามแย้มนั้นปากแก้ม โอ้ย ทองใสเอ๋ย แสนต่อใจแน่น แสนหูผู้สู่แดน กาลเวลาได้ผ่านแล้ว ลูกก็ใหญ่ทันกัน กบพอทองทองใส พ่อใหญ่ทองใสเจ้า ถึงปัจฉิมวัยเฒ่าก็หดหายกายแก่ โรคชราก็มีแน่ โรคความดัน โรคเบาหวานเด้อแม่ บาดถึงข้าวหอดมือมาแล้วก็แม่นไป ไปวางวันที่ 20 นี้ได้ไปอย่างบ่มีกลับ ทองใสเอ๋ย ก็หลับไปเลย ตื่นขึ้นมาบ่มีใด พ่อทองใสหลับไปแล้ว ไปบ่กลับ หลับบ่ตื่น ฟื้นบ่มีหนีบ่พ้น เฮาเอิ้นดอกลาตาย พ่อทองใสเอ๋ย ไปจากน้องจากอ้าย ไปจากลูกศิษย์ลูกหา ไปจากน้องจากอ้าย จากซุมลูกหลานเหลน จากพระสงฆ์องค์เณร จากมวลสังวาล ไผกาไลเจ้า เบิดสุคนเกลี้ยงอ้อยหอย ทองใสเอ๋ย ลูกหลานศิษย์เจ้าให้ยังย้อยอะไรกันก้อนน้ำตา บัดนี้ละแม่ป้าเห็นตาเลี้ยงลูกหลานอยู่ย่างห่างไกลหนี ดวงสีวิญญาณเหินสิห่างไกลดอกไกลกวาง ไปสู่สวงสวรรค์ฟ้าสิได้หานั้นเหิน ทองใสเอ๋ย โตเมื่อบุญก่อสร้างผู้เพียรมีทุกเวลา สาธุเด้อ โอ้ย สาธุ สาธุ ให้วิญญาณพ่อครูทองใสให้ได้ขึ้นฟ้าฟ้าไปบ่อนแดนสงบ สัมปรายภพบ่อนดาวดึงส์สัน ไปสวรรค์สะเด้อเพื่อน บ่อนโตนั้นหมายใส่นกยากายาได้สิมาห้องแม่นสัวแซว ไปสู่ปรโลกแล้วอย่าได้ห่วงทางหลัง ลูกหลานเหลนศิษย์โตยังทั้งหมดสิบันกันบ่เพวาง บุญเจ้าเคยสมสร้างยังเอาไว้แด่ ให้ไปฮอดฮักแท้บุญเจ้าบ่อนกระทำ ดวงวิญญาณโต คันแต่ตกทุกข์ตามบ่อนตกทุกข์ให้พ้นทุกข์เด้อทองใสเอ๋ย ตกความสุขในนี้สุขสิเติมเติมเสริมซ้อน คันแม่ตกทุกข์ฮ้อน ให้นอนเย็นอยู่สวงสวง ตกบ่อนลอยเด้อสัตว์เด้อเจ้าบักเสี่ยวใส คันเป็นชาติหน้านั้นอันเพิ่นว่ามีจริง ลูกผู้หญิงทั้งชาย ผู้สุขคนเด้อสิไปพ้อ ชาติสิมาภายหน้าจะกลับมาเป็นพ่อเขาใหม่ ของลูกลูกเต้าเต้าของเจ้ามันดังเคย ชาติสิมาเขาเอ๋ย อย่าลำบากคือหลัง เป็นคนมีคนดังสินั่งกองเงินล้าน ดวงวิญญาณของเจ้าสิลอยเงินวางวาง หาบห่อเงิน หาบห่อทอง ขอทองแดงเอาบุญสร้างอยู่เต้าเมือง ในมื้อนี้มีหมู่ซุมหมู่เสือได้มาส่งสการหลาย ราชการทั้งนายของคนดอกชาวบ้าน ศิษย์กำมาหลายท่าน ทั้งกำนันพร้อมผู้ใหญ่ ประชุมเพลิงส่งไป เฮียงพร้อมดอกหมู่ฝูง มีทั้งลุงและป้า ส่งลูกหลานแหลน มีพระสงฆ์องค์แดน ส่งของเหนือฟ้า มัตติกาถึงเจ้าบังสกุลอโลคา กุศลาส่งให้ไปถึงเจ้าอีพ่อใส สาธุเด้อ ให้วิญญาณโตนั้นได้ขึ้นไปสู่สุคติพุ้นแล้ว สมหวังและคมดังมโนปองไว้ ไปเที่ยวทางคนละเส้น ดวงตะเวนคนละหน่วย สาธุ สาธุ ให้วิญญาณเสี่ยวทองใสหนึ่งอวย ขึ้นเมือเมืองสันฟ้าสวรรค์พุ้นสู่วิมาน ในโอกาสมื้อนี้ขอขอบคุณท่านประธานใหญ่ในพิธี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด กาญกันตินาน ฝ่ายประธานในวันนี้ มีหลายคนหลายท่าน ทั้ง สจ สส ตัวตลกข่อยไปไสล่ะ ใหญ่หน้าย่าน พร้อมลุงฟ้ากุลาชัย หมอโมหัน หมอฟัน หมอแข้ว ตลอด เอาแท็กซี่ เอาเสยอยู่ไส เอาขอขอบคุณทุกท่านเท่านี้ที่ผ่านมา ขอขอบคุณลูกหลาน ผู้สืบทอดศิลปะของพ่อใหญ่ทองใสเฮา กราบขอบคุณเด้อเจ้า กราบขอบคุณเด้อ ทั้งกำนันพร้อมผู้ใหญ่ ผู้ที่มาแต่ไกล ผู้ที่มาแต่ไกล สส ท่านกำนันแนว นับตั้งแต่มื้อนี้ให้พ่อแม่มีความสุข หายจากโรคาทุกข์โรคภัยอย่ามาต้อง โรคสมองอัลไซเมอร์อย่ามีเด้อ พระคุณท่าน โรคความดันและเบาหวาน ทั้งโรคแปดโรคเก้า พระคุณเจ้าอย่าได้มี โรคโควิด-19นี้ให้หายห่างจากนี้ อย่าได้มีมาติดหมู่เฮาสังวาน อายุนานให้เกินร้อย เบิดสุขคนเจียงอ้อยหอยแล้ว สาธุ สาธุ ทุกๆ คน มาแต่หลวงแต่ไกล มาส่งสการพ่อครูทองใส ให้ทุกคนอายุยืนเด้อเกินกว่าร้อย พุ้นเด้อเจ้า หัวสู่คน คนนำทาง